คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งในรอบดึก กับแนวทางเลขเด็ดของแอดแว่ ผีเสื้อเทวดาให้โชค และมิสเตอร์บอลนะคะ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ เริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของแอดแว่ หนึ่งมิถุนายนงวดที่แล้วก็ไม่ผ่านนะคะ หลังจากที่เข้ามาหลายงวดก็หลุดไปสองงวดเลยค่ะ ก็ลุ้นให้กลับมาทำผลงานในงวดนี้นะคะ สิบหก มิถุนายน แอดแว่ ให้รูด เก้า กับ ห้า เน้น เก้า สองตัวมี เก้าสอง เก้าสาม เก้าแปด ห้าสอง ห้าสาม กับ ห้าแปด เน้น เก้าศูนย์ กับ ห้าศูนย์ เม็ดเดียวให้ เก้าห้า สามตัวมี ศูนย์เก้าห้า แปดเก้าห้า กับ สามห้าสอง จะมีเลข ศูนย์เก้าห้า เก้าศูนย์ กับ เก้าห้า ที่ตรงกันกับเจ๊ไลไลพัทยา และอาจารย์บุญรอดพารวยนะคะ มาดูกันว่าแนวทางของแอดแว่จะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชค เป็นแนวทางจริงที่มีผลงานในงวดที่แล้ว มีเลข สี่สอง ตัวนี้นะคะ ที่มาล่างเป๊ะๆเลยค่ะ มาตามกันต่อกับงวด สิบหก มิถุนายน ผีเสื้อเทวดาให้โชค เลขสองตัวมี สามแปด หนึ่งแปด สี่สาม กับ หกสี่ ก็จะมีเลข สามแปด ตัวนี้เลยค่ะ ที่เด่นตรงกันกับอาจารย์นัท แอดวี หนุ่มสุพรรณ ตรงกันกับตัวเน้นเม็ดโตของแอดสุย และก็ตรงกันกับตัวเน้นโตโตของคุณหญิงงามใจชุดที่สองด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่าแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชค จะเข้าเป๊ะๆเหมือนงวดที่แล้วไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ปิดท้ายกับแนวทางที่หลายๆคนรอคอย แนวทางของมิสเตอร์บอล งวดที่แล้วก็มีผลงานที่เด็ดสุดปังสุด ที่เข้าทั้งเลขวิ่งเลขสาม เลขเก้าสามก็เข้าสองตัวตรงๆ และเลขห้าเก้าสามก็แตกสามตัวตรงเป๊ะเลยค่ะ ผลงานของมิสเตอร์บอลปีนี้ก็ถือว่าเดินดีเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกงวด แต่ก็เข้าบ่อยเลยค่ะ มาลุ้นกันต่อกับแนวทางงวด สิบหก มิถุนายน มิสเตอร์บอล ให้วิ่งหนึ่ง รูดหนึ่ง สามตัวมี สี่หนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปด หกหนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า กับ หกหนึ่งเก้า ให้เน้น หกหนึ่งแปด กับ หกหนึ่งเก้า สองตัวมี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง ศูนย์แปด หนึ่งห้ หนึ่งสี่ กับ สี่หก ให้เน้นๆ หนึ่งแปด กับ หนึ่งเก้า มี หนึ่งแปด กับ สี่หก ตัวนี้ที่ตรงกันกับผีเสื้อเทวดาให้โชค แนวทางชุดเมื่อกี้เลยค่ะ เลข หนึ่งแปด กับ ศูนย์แปด ก็ตรงกับแอดณัฐนัน และเลข หนึ่งแปด หนึ่งเก้า กับเลข สาม ตัว สี่หนึ่งแปด กับ สี่หนึ่งเก้า ก็ตรงกันกับหมาน้อยคอยรักเลยนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของมิสเตอร์บอลจะเข้าทั้งสองตัวและสามตัวอีกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านกันนะคะ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี แต่ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ